แม้กำลังหวีด Vogue ฮ่องกงอยู่เลยนะคะ แต่จู่ๆค่ะก็มีภาพเบื้องหลังนะคะการทำงานของ blackpink ที่ everland ออกมาค่ะ อ้าวแบบนี้นะคะหนก่อนค่ะที่เขาลือกันว่า blackpink นะคะไปถ่ายงานกันที่ everland นะ งั้นก็จริงๆนะสิคะไม่ได้โม้นะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะมีภาพออกมาแล้วนะ ไปถ่ายงานจริงๆด้วยค่ะ ซึ่งภาพที่หลุดออกมานะคะ ก็จะเห็นค่ะว่าลิซ่าค่ะได้เปลี่ยนสีผมนะคะจากสีดำเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นสีบลอนด์ทองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นยืนคู่กันกับพี่ซูค่ะ ในมือก็มีการถือป้ายอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งพอซูมเข้าไปใกล้ๆค่ะ ภาพก็ไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่นะไหนใครนะคะมาช่วยแอดอ่านหน่อยสักทีแล้วกันนะ ว่าเขาเขียนว่าอะไรนะคะ ส่วนตัวเนี่ยแอดอ่านได้ประมาณว่า in your wonderland นะคะ หรือไม่ก็ประมาณว่า in your everland หรือเปล่านะ แบบนี้เนี่ยก็น่าจะหมายถึงว่า blackpink เนี่ยไปเป็นพรีเซนเตอร์โปรโมทให้กับสวนสนุกหรือเปล่า เอะหรือว่าใครอ่านได้เป็นอย่างอื่น มาลองช่วยกันดูกันค่ะ เผื่อว่าจะไขข้อข้องใจนะคะว่าพวกเธอเนี่ยไปถ่ายงานของ blackpink ที่เป็นโปรเจกต์ 4+1 หรือว่าไปโปรโมท everland กันแน่นะคะ โอ้ยโอ้ยชักตื่นเต้นแล้วนะ ดูเหมือนว่าเดือนหน้านะคะ น่าจะมีงานของพวกเธอค่ะ ปล่อยออกมาอีกเพียบเลยนะบลิงอย่างเราค่ะ ก็ไม่ต้องเงียบเหงากันแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าพวกเธอเนี่ยจะมีงานที่ถ่ายสต็อกเอาไว้เยอะมากๆเลยค่ะ และที่หนก่อนเขาบอกว่าลิซ่าเปลี่ยนสีเป็นผมสีเทา silver ไปแล้วอ้อไม่แน่ก็อาจจะเป็นจริงก็ได้นะคะ เพราะว่าข่าวลือผมสีบลอนด์เนี่ยมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะ แล้ววันนี้ค่ะก็ได้เห็นภาพแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะมาช่วยกันดูแล้วกันค่ะว่าตรงนี้เขาเขียนว่าอะไรนะคะเผื่อจะเป็นข้อมูลนะว่าพวกเธอไปทำงานอะไรกันนะคะะถ้าแอดมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมค่ะแอดจะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วกันเนาะก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า